และแล้วตำนานก็ปรากฏร่าง เมื่อพวกเขาออกจากถ้ำแสงสว่างก็ทำให้ต้องหยีตาลง ก่อนจะเบิกตากว้างด้วยความตกตะลึง ดุรงปักษิณม้ามีปีกสีขาวปลอด ราวกับแสงจันทร์กำลังก้มดื่มน้ำจากลำธารอย่างสง่างาม มันเงยหน้าขึ้นสบตากับพวกเขานิ่ง ดวงตาของมันฉายแววปัญญาที่เก่าแก่เกินกว่าจะหยั่งถึง ก่อนจะสยายปีกอันทรงพลัง แล้วทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า หายลับไปในม่านหมอก ทิ้งไว้เพียงความเงียบ และคำถามที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยออกมา ความเงียบเข้าปกคลุมทีมเดินทาง ไม่มีใครพูดอะไรออกมาแม้แต่คำเดียว ภาพของดุรงปักษิณยังคงติดตรึงอยู่ในใจของพวกเขาทุกคน โดยเฉพาะดรจูเลียน ชายผู้ยึดมั่นในสิ่งที่พิสูจน์ได้